วันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ Raise a Pochita นะฮะใช่ไหมชื่อเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันมาจากเรื่องเออ Chainsaw Man มั้งนะ ผมเออไม่เคยดูเรื่องนั้น แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมนี้ แล้วก็ไม่เคยดูคนอื่นเล่นมาเลยนะฮะ ผมแบบครั้งแรกจริงๆนะวันนี้ เห็นแบบชื่อแบบมันน่าสนใจดีแล้ววันนี้มันมีอัปเดตใหม่นะครับเป็นอัปเดตเออวันพีซนะมันก็ดูเกรียนๆดีเลยมาลองเล่นดูนะฮะโอเคเอาเป็นว่าไม่พูดมากเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะผมจะเล่นแบบ single player ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันขึ้นว่า recommend คือแนะนำนะฮะแล้วข้างหลังนี่มันอะไรเนี่ยอันนั้นคือโปจิตะเหรอ loading ให้คลิกโปจิตะเพื่อเอาเงินแล้วมีเพลงด้วยโอเคปิดเพลงได้หวัดดีให้เรากดคลิกโปจิตะเพื่อเก็บเงินใช่ไหมเอาจริงๆแบบนี้มันคือ Life of Floppa แหละนะถ้าเกิดคนยังไม่รู้เนี่ยมันก็คือ Life of Floppa เวอร์ชันแต่ว่าย้อม skin เป็นโปจิตะนั่นเองนะ เราก็สามารถกดโปจิตะเพื่อเอาเงินได้เราก็สามารถเอาเงินไปซื้อของได้อันนี้ใช่ไหมเราซื้อของจากอะไรเนี่ย จากสมาร์ทโฟนเหรอมัน iPhone หรือว่า Samsung วะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า interact ไป โอเคก็มีของให้ซื้อเพียบเลยนะมีแบบ อันนี้คืออะไรเนี่ยเดนจิ ขอเงินเหรอ beg him for money ขอเงินได้เหรอโอเคเดี๋ยวผมขอซื้ออาหารให้โปจิตะก่อนสักครู่นึงแล้วกันนะใช้สามสิบเอ่อเครดิตนะผมจะเรียกว่าเออบาทแล้วกันนะเนี่ยโอเคเก็บเงินสามสิบมันจะให้เราลองลูบหัวโปจิตะใช่ไหมเอ่อโปจิตะมันไม่หยุดอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้มาตรงหน้าแล้วก็ผมยังไม่ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเอา มันบอกว่ามันบอกว่าสำเร็จซะงั้นโอเค ผมไม่ได้อ่านเขาพูดเลยเนี่ยเพราะว่ามันพูดเร็วมากเลยผมดูไม่ทันแต่ว่าเราควรจะต้องซื้ออาหารแหละเพราะว่าโปจิตะเราจะตายแล้ว ซื้ออาหารมาใส่นี้ใช่ไหมผมเคยเล่นอะไรกับฟอปป้าอยู่โอเคเรียบร้อยมากินซะหรือว่าจะตายโปจิตะ โอเคเดี๋ยวผมขอซื้อเออเดนจิสักครู่หนึ่งแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันใครนะแต่ว่าซื้อมาเถอะ โอ้ย lag จู่ๆก็ lag ซื้อมากดค้างแล้วก็ buy เดนจิโอเคซื้อแล้วอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนอะช่างมันแล้วกัน <laughs> อันนี้เป็นหน้าโปจิตะแล้วเนี่ย <laughs> โปจิตะหน้าแบบ high quality นะฮะ เอาล่ะลูบหัวได้ไม่กลัวแบบว่ามีดมันบาดเลยเนี่ยโอ้มีดเข้าหน้าไปแล้วจังหวะนี้ ไม่กลัวว่ามีดบาดเลยโอเคถ้าเกิดโปจิตะมันอารมณ์ดีมันจะให้เงินเราเยอะขึ้นนะจะสังเกตได้จากเออขวาล่างนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ money โอเคเดี๋ยวลองกดดูหน่อย โอ้ยทำไมมัน lag จังเนี่ยโอเค game optimize แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจังหวะนี้ ผมยังหาเดนจิไม่เจอเลยเนี่ยผมซื้อเข้ามาสิบดอลเนี่ย อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหม สวัสดี อ๋อเขาให้เงินเรามานะฮะให้มาหกสิบสามดอลลาร์ให้มาแบบ ประมาณเออ พันห้าเหรอ <laughs> โคตรรวยโอเคเดี๋ยวเราซื้ออะไรเพิ่มดีกว่านะ Power Drink มาให้โปจิตะ drop เงินเยอะขึ้นซื้อมาสิ อ้าวซื้อมาปุ๊บกินปั๊บเลยซื้ออะไรได้บ้างไหมเนี่ย มีเอ่อ bed มีเตียงให้โปจิตะ แล้วก็มี el gatooo el gatooo มาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีซากุย่า toy <laughs> ตุ๊กตาฟูโม่ เออทำให้ drop เงินได้มากขึ้น ส่วน el gatooo ก็เหมือนกันนะ มีหลายอันเหลือเกิน ผมสงสัยอ่ะ ถ้าเกิดผมแบบทำโปจิตะตายอ่ะ ถ้าเกิดปล่อยเขาหิวตายอ่ะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอลองดูนะ เดี๋ยวผมขอ save เกมหน่อย save เกมเผื่อมันระเบิด <laughs> เผื่อบ้านระเบิด แบบแบบฟอปป้าฟอปป้าเวลามันหิวตายมันระเบิดนะ โอเค ตอนนี้เราจะได้เตียงแล้วนะ โอเค ซื้อเตียงมาราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์ มา เรียบร้อยฮะ เตียงอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ใช่ไหม เตียง โอเค เหมือนเตียงฟอปป้าเลย จะว่าไปในผนังนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อืม ซอสตอนนี้นะฮะโปจิตะเราค่าความหิวนะฮะ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และกำลังลดเรื่อยๆนะ เขากำลังจะระเบิดบ้านหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมจะลองดูเขาแล้วกันนะ ลองดูว่าถ้าเกิดเราแบบเราไม่ให้อาหารเขานะมันจะบึ้มไหม โอเคมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยว save เกมก่อนเผื่อเงินหาย โอเค save เกมเผื่อเผื่อตาย มาดูซิ อีกสิบนะฮะ อีกสิบมาดู อีกเจ็ดนะฮะ หก ห้า ห้า สี่ สาม สอง เออ หนึ่ง หนึ่ง อ๋อไม่ระเบิดแต่ว่าโดน kick ออกจากเกมเฉยๆโอเคฮะ <laughs> นึกว่าจะระเบิด โอเคไม่มันเลย ซื้อซากุย่ามาฟูโม่นะฮะตุ๊กตาฟูโม่ซื้อมาเรียบร้อย ซื้อมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย โอ้ <laughs> อยู่นี่ฟูโม่โอเคมา กดโปจิตะต่อ เราต้องซื้ออาหารแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราน่าจะตายนะ โอเคมา ซื้ออาหาร สามสิบ ดอลแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ โอเค ใส่เข้าไป ไม่ได้ดูยี่ห้ออีกแล้วลืม บรรยากาศรอบๆนี่มันก็ดูแบบเป็น Japan ดีนะ เนี่ย ค่อนข้างจะเข้ากับธีมโปจิตะนะ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะนะ มี weapon shop food shop แสดงว่ามันจะมีเออโจรมาบุกใช่ไหมหลังจากที่เราเปิดบ้านเนี่ย น่าจะใช่นะ แล้วก็ตรงนี้มันมี อ๋อ เป็นปกใช่ไหมปกมังงะหรือเปล่า แล้วก็ art ที่เราบอกไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ปกใช่ไหม เดี๋ยว มันเออมันเป็น Chainsaw Man ไม่ใช่เหรอ แล้วแล้ว Demon Slayer มาจากไหนเนี่ย หลุดหลุดมาผิดเรื่อง แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำโอเค เดี๋ยวเราไปดูแลโปจิตะต่อดีกว่า หลังจากที่สำรวจเสร็จนะฮะ เราต้องแบบรีบ speedrun ทำเงิน speedrun ทำเงินอย่างรวดเร็ว เอาจริงเกมนี้มันมี multiplayer นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า multiplayer เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวหลังจากที่ผมได้ el gatooo ผมลองไป multiplayer ดูดีกว่า ไปแบบไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าคลิปนี้กะจะแบบทำสั้นๆนะ เวลาเราลูบหัวนี่เราโน้มไปทั้งตัวเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราโน้มไปทั้งตัวเลย เราแบบได้เงินดีขึ้นมากๆเลยหลังจากที่แบบมีซากุย่านะซากุย่าที่แบบยืนให้กำลังใจทำให้โปจิตะ drop เงินเยอะขึ้น โอเค ได้แล้ว ได้มาตั้งร้อยดอลลาร์เนี่ยเมื่อกี้เก็บมา โอเค แล้วก็ซื้อเป็นเออ el gatooo เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งค่อยไปดูแล้วกันนะ ให้อาหารก่อน อันนี้ el gatooo ใช่ไหมเนี่ย <laughs> el gatooo ยืนอยู่ข้างบน <laughs> ดูหน้าตา el gatooo เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะอันนี้คืออะไรอะ บอกว่านี่เป็นร้าน Robux เฉยๆ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย ทำไม layer ประตูมันแบบมาดูแปลกๆจัง เมื่อกี้มันมีเสียงเอ่อกิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบว่ามีใครให้กุญแจเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ผมลองไปเดินดูแล้ว มันก็เหมือนเดิมอะช่างมันแล้วกัน แต่ตอนนี้เราลูบผมไปโปจิตะต่อดีกว่า ซื้อ food dispenser มา เรียบร้อย อันนี้เป็นโปจิตะ feeder คอยให้อาหารโปจิตะตลอดเวลาทำให้ไม่มีโอกาสจะบึ้มได้นะฮะ เนี่ยแล้วก็กดมา โอเค เดี๋ยวผมลองไปดูในโหมด multiplayer ดีกว่า ไม่รู้ว่า multiplayer เกมนี้มันจะเป็นแบบเลี้ยงรวมๆกันในเซิร์ฟเดียวกันเลยโปจิตะหลายๆตัวแบบว่าไอ้ map Life สักอย่างหนึ่งอะ Life by Floppa มั้งนะ หรือว่ามันจะเป็นแบบ Life Floppa ที่แบบมัน มีโค้ดให้เชิญเพื่อนมาประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมลองไปดูแป๊บหนึ่งอ๋อ โหมด multiplayer นะฮะ มันก็จะเป็นการสร้างล็อบบี้ก็เหมือนกับ Life Floppa แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบเออไม่ได้ใช้โค้ดอย่างเดียวใช่ไหมประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวกลับไป single player ดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะเข้าของใครไม่ได้นะเขาล็อกหมดเลยอะ่ะมันมีคนหนึ่งที่เข้าได้นะ แต่ว่าเขาน่าจะแบบไปไม่ไกลนะ โอเคเรามี เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ซื้อได้ไหมผมจำไม่ได้นะ น่าจะซื้อได้นะ อันนี้คือเอ่อคูณสองใช่ไหมคูณสอง money อันนี้ใครไม่รู้เนี่ย อ่านชื่อไม่ถูกด้วย ช่างมาดีกว่าซื้อมา โอเค ยินดีด้วยคุณได้แบบ เอ็น พี ซี ตัวแรกแล้ว โอเค จะมีแบบ Special Request อ๋อ มันจะเป็น quest ใช่ไหมมันจะมี quest ให้เราใช่ไหมอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน โอเค good luck แล้วอยู่ไหนเนี่ย โอเค ตอนนี้ใช่ไหมหวัดดี ให้ไปตามหาเอ่อหัวใจซอมบี้เหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ แล้วในนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆวะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็น mission ให้เราเล่นเหรอ โอเคฮะ มีเอ่อ Bomb Devil แล้วก็ Zombie Hideout มีแบบมี mission อะไรด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่เล่นแล้วกันนะ ผมแบบจะมาแค่ทั้งเอ่อโปจิตะเฉยๆนะ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ <laughs> กดไลค์นะฮะเดี๋ยวมาทำคลิปหน้าให้ โอเคมาโปจิตะเราไม่ได้ลูบหัวมานานเลย ค่า happy มันลดเร็วมากอะคือมันลดเร็วกว่าฟอปป้าด้วยซ้ำมั้งนะโปจิตะเนี่ย โอเคฮะ อันนี้เป็น power สักอย่างหนึ่งกดซื้อมา คืออะไรเอ่ย เป็น เอ็น พี ซี หรือเปล่า หรือว่ามันคืออะไร หรือว่าเป็นแค่ power เฉย มันบอกว่าจะให้แบบว่าคูณสี่เงินใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ คนนี้เหรอ อยากกินเอ่อ cat food เหรอ เดี๋ยว จะกินอาหารแมว ซื้อได้ใช่ไหม ลองซื้อไปให้มันดู <laughs> มันจะกินไหม เดี๋ยวลองดูหน่อย อันนี้เป็น dry food ยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่ว่าลองลองเข้าไปให้ โอเค เปิด เปิดระบบ automatic นะฮะ บ้านนี้ เอากินเฉยแล้วก็ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรเนี่ย เอาชอบอาหารแมวซะงั้นเอาอะไรวะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเป็นยังไงแล้วกันนะสำหรับแมพ Raise a Pochita ในวันนี้นะ ก็คือเป็นแมพที่แบบมันก็คือ Life of Floppa แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเออโปจิตะแทนนะ แล้วก็มีแบบระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจแบบว่ามี quest อะไรให้เราทำนะแบบว่าเป็น quest แบบจัดการซอมบี้เหรอหรือว่าแบบไปลุยสักอย่างในซอมบี้นะ สามารถกด play เข้าไปเล่นได้ก็ถือว่าน่าสนใจดีสำหรับเกมนี้ แต่ว่าวันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็มาลองเล่นเฉยๆ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็บ๊ายบายฮะ